ฟัง่วนๆกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาอัปเดตแล้วก็ติดตามสถานการณ์แนวแดนของไทยเราล่าสุดประจําวันที่8กันยายนก็ต้องบอกเลยว่ามีหลากหลายเรื่องราวที่จะนํามาเล่าให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันในคลิปนี้นะครับล่าสุดเนี่ยทับไทยไฟเขียวครับยึดหนองจานหรือบ้านขามิ้นทิ้งเหลือแต่ซากพร้อมกับสร้างบังเกอร์ที่จะตอบโต้ขมิ้นได้เช่นเดียวกันครับเป็นการกระแทกตาหุนเซนกับหุนมาเน็ตที่เดอกหนงังสือถแถลงการออกมาครับขอเจรจาไทยยังรวมไปถึงเจ้าขมิ้นนี้ตายอย่างต่อเนื่องนะครับจับได้อีกแล้ว และยังมีการนําชาวต่างชาติอย่างในทีเรียเนี่ยเข้ามาไทยด้วยโดยเรามาเริ่มจากสถานการณ์ล่าสุดตามในชายแดนกองทัพภาคที่2กันก่อนซึ่งรายง,งานอย่างเป็นทางการจากฝ่ายความมั่นคงครับก็เดี๋ยวมาสรุปเหตุการณ์ภาคที่2ตลอดในชายแดนไทยกัมพูชานะครับก็กลายเป็นว่าตรวจพบความเคลื่อนไหวของฝ่ายกัมพูชานะครับและก็ยังมีการตรวจพบโดนสี่ลำ และก็ตรวจพบการปรับปรุงที่พักอาศัยในบางพื้นที่ซึ่งปัจจุบันนี้กองกําลังของทั้ง2ฝ่ายนะครับทั้งไทยและก็ขมเยังคงวางกําลังตามแนวที่มั่นของตัวเองและฝ่ายไทยเราก็จัดกําลังพลประจําจุดเฝ้าตรวจเหตุการณ์ต่างๆอยู่เพื่อติดตามความเคลื่อนไหวของฝั่งขมเสถานการณ์ภาคที่2ตอนนี้ถามว่ายังเงียบสงบไหมก็ยังคงไม่เงียบสงบนะครับยังมีการเพิ่มเสริมเติมแต่งอยู่ตลอดแล้วที่สําคัญไปกว่าน,นั้นครับคือทหารไทยเราเนี่ยมีการถ่ายภาพถ่ายคลิปฐาคนคัมเมาแอบส่งทุกคืนเลย คือมาส่องเหมือนให้เราผาวาแบบนั้นเลยเป็นการโยโย่เป็นการทําให้เรานั้นเราแวงตลอดทั้งคืนกับการที่ขเมนมาสอ่องเรด้อมมอง,มอ,งอยู่แบบนี้นะครับก็ไม่รู้ทำไมนะมาส่อง น่าจะเกือบทุกวันได้นะครับเพราะทีผมติดตามแล้วก็มีรายงานออกมาจากแนวหน้าเนี่ยส่งเกือบกันทุกวันเลยโดยตอนนี้ถึงแม้ว่า,ขาเขมรจะยังนําโดรนเนี่ยมาล้าเขตแดนไทยเราอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ว่าไทยเราก็มีการคิดค้นเครื่องตัดสัญญาณโดรนได้แล้วนะครับแล้วกองทัพทัน2ก็จะนํามาใช้อีกไม่นานนะครับก็จะมีการทดสอบทดลองและนํามาใช้จริงแบบเร่งด่วนที่สุดเพื่อดักโดรนของขเขมรน,นะครับที่มีการล้ํามาเยอะเหลือเกินน่าจะเกือบ2-300ลงาลำได้แล้วนับตั้งแต่เจราจาหยุดยิงมา แต่ผมเองก็คิดว่าขาเมรอาจจะยังยืงย้อไม่นานนะครับเพราะขาสเสบียงอย่างหนักอาหารในสเสบียงอาหารในคลังกลางโหมนั้นเหลือเป็นแค่ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นก็ไม่แปลกที่เราจะเห็นพระเห็นคนดังขาเมรออกมาร่วมกับบริจาคแบบนี้โดยเฉพาะพระเนี่ยโอ้โหงานหนักจริงๆนะครับไปทุกอย่างไปทุกที่ไม่ว่าจะเป็นการชุมนุมมวลชนไม่ว่าจะเป็นการปลูกเสกหรือแม้แต่ให้ของบริจาคเนี่ย พระขมินไปหมดเลยก็ดีว่าเรายังระวังไว้อยู่กับพื้นที่กองทัพภาคที่2ตลอดสีจังหวัดแนวชายแดนภาคอีสานของไทยเรานะครับเอาละมาต่อกันที่อีกเรื่องราวนึงครับพูดถึงกองทัพภาคที่2ไปแล้วมาพูดถึงทางฟักฟังกองทัพภาคที่1กันบ้างโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่บ้านหนองจานครับก็มีการอัปเดตล่าสุดออกมาซึ่งเมื่อคืนนี้ก็มีชาวกัมพูชาครับนอนเฝ้าเพิงพักที่พวกเขาสร้างขึ้นเพื่อที่จะผลักดนันด่านในเราน,านั้นประมาณ15-20ถึงนายแล้วเหตุการณ์ทั่วไปก็ยังคงปกติอยู่นะ เพราะคำเหม็นเนี่ยเริ่มจะสร้างที่พักพิงมากขึ้นเรื่อยๆคือตอนนี้เนี่ยโอเคว่ามันมี2หลัง3หลัง4หลังแต่ผมเองก็เชื่อว่าถ้าเราปล่อยไว้แบบนี้เนี่ย เขเมรจะเริ่มขยายอาณาเขตนะครับเมื่อวานนี้ก็ทําอีกแล้วนะทำเพิงที่พักใหม่อีกแล้วนะครับน่าจะมีเป็น 4- ีหหลังได้แล้วกลายเป็นว่ารุกคืบไปฝั่งแนวเขตหลักที่4 6ด้วยถ้าเกิดเราวางลวดหนามไม่ชนเขตหลักนั้นอนาคตเพิงธรรมดาแบบนี้ก็อาจจะกลายเป็นชุมชนใหม่แล้วก็ไล่ยากเหมือนปัจจุบันนี้สําหรับพื้นที่บ้านหนองจานนะครับแต่มันมมีเรื่องดีแลวก็เรื่องเฮลันกับคนไทยของเราอีกครับที่ล่าสุด บ้านของขเขมรบางส่วนก็ถูกหรือถอนออกไปจากบ้านหนองจานเรียบร้อยแล้วซึ่งก็ยังคงเหลือเพียงแค่บ,บ้านกำนันลีครับที่ยังไม่ถูกหรือถอนแต่ในส่วนบ้านอื่นเนี่ยอย่างเป็นที่เพิงพักหรือว่าเป็นชุมชนอื่นเป็นไม้ที่ขเขมรสร้างลุกล้ำแนวของไทยเรามาเนี่ยก็เริ่มทยอยเลือกออกไปแล้วเรามีแมคโครครับไปจัดสรรพืน้นที่ถามว่ายังเหลืออีกเยอะไหมก็ยังเหลืออีกนับร้อยหลังเลยนะครับที่เราต้องผักดัน แล้วก็ให้เขมรมนนั้นรื้อถอนออกไปถ้าเกิดไม่รื้อถอนเราจะเป็นฝ่ายรื้อถอนเองครับและตอนนี้เราก็เริ่มรื้อถอนออกไปแล้วเหลือแต่ซากเลยครับตอนนี้ซึ่งเหตุผลที่กำนันลีนั้นออกตัวแรงออกตัวหนักเหลือเกินก็เพราะว่าบ้านของเขาเนี่ยโดนไทยเรายึดไว้อยู่นะครับก็ไม่แปลกที่จะมีการรวมตัวกันขึ้นมาโดยกำนันลีเนี่ยเป็นหัวเรือใหญ่ด้วยล่าสุดยังมีรถเขนเข้าบ้านหนองจานนะครับเพื่อยกบังเกอร์คอนกรีตเสริมเหล็กให้กับทหารแนวหน้าด้วย โดยก็เริ่มก่อสร้างแล้ว1จุดนะครับคือตรงบ้านหนองจานซึ่งตัวบังเกอร์จุดที่1ครับก็มีการสร้างไว้ตรงข้ามกับบ้านกำนันลีให้เป็นเครื่องเตือนใจว่าตรงนี้เป็นแผ่นด,ดินไทยของเรานะและก็อย่ามาลุกล้ำอีกโดยบังเกอร์นี้ก็จะเป็นบังเกอร์อย่างดีมาตรฐานนะครับไม่ได้ทําไว้สําหรับตั้งรับโดยตรงแต่จะเป็นแบบพิเศษสามารถตอบโต้คอมเนได้ด้วยเพราะเราไปไว้ใจไม่ได้นะครับบังเกอร์นี้ก็ถือว่าเป็นแนวกันชนเลยนะที่เราตั้งไว้เพื่อที่จะชนกับเอมนว่าแผ่นดินนี้เนี่ย มันเป็นของไทยเราจริงๆ ถึงแม้ว่าขเขมรจะมีการชุมนุมอย่างต่อเนื่องจะมีการระดมอย่างต่อเนื่องแต่ก็ไม่เยอะเท่ากับ2วันที่ผ่านมาอดอยากต้องทำมาหากินนะครับจะไประดมมวลชนเนี่ยไม่ได้แล้วถึงแม้ว่าจะมีการสร้างเพิงพักมาก็ตามแล้วผมคิดว่าเป็นเหตุผลนี้แหละที่ขเขมรพยายามสร้างเพิงพักขึ้นมาเพราะรู้ว่าพอกระแสมันเงียบแล้วชาวขเขมรเองก็จะไม่ได้มาชุมนุมเหมือนกับในพื้นที่ก่อนหน้านี้นะครับที่ในตัวหมู่บ้านของหนองจานเนี่ยขเขมรก็มาชุมนุมแรงในช่วงแรกนะแต่ว่าพอผ่านไป23วันก็กลายเป็นบางตาและไม่มีเลยแน่นอนครับ ภาส่วนที่เรายึดไว้ได้และวางรุดหนามเอาไว้ได้มันจะกลายเป็นแผ่นดินไทยของเราทันทีและต้องไม่เสียกลับคืนไปให้ขมนก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องดีที่เราเริ่มรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างตอนนี้ก็เริ่มที่จะเหลือได้ซากแล้วนะครับเอาล่ะมาต่อเนื่องก,ก,กันกับอีกเรื่องราวหนึ่งนะครับยังมาอย่างต่อเนื่องทะลักเข้ามาอย่างต่อเนื่องกับแรงงานของขมร1นรายครับลักลอบเข้าไทยเราแล้วก็โอดครวนเลยครับว่าประเทศบ้านเกิดขมนเนี่ย ไม่มีงานให้ทำมาอีกแล้วครับคือตามจับกันจ้าละวันแล้วตอนนี้ซึ่งล่าสุดเนี่ยกองกำลังบูรพาครับหน่วยเฉพาะกิจอรัญญาประเทศก็มีการลาดตะเวนและก็ได้จับกลุ่มผู้ลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายได้ถึงสองครั้งในวันเดียวโดยครั้งแรกเนี่ยเป็นการลาดตะเวนบริเวณบ,บ้านโนนพัฒนาครับตำบลผาศึกห่างจากแนวชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยประมาณ620เมตรและก็พบกับบุคคลที่กําลังเดินเท้าเข้ามาจากแนวชายแดน ซึ่งเมื่อตรวจพบเนี่ยกลายเป็นว่าเป็นแรงงานชาวเขมร13คนครับชาย7คนหญิง6คนซึ่งแรงงานทั้งหมดครับให้การเปิดใจออกมาว่าลักลอบเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยเพื่อหางานทําเนื่องจากกัมพูชานั้นไม่มีงานให้ทําเลยและก็ไม่ได้รับความช่วยเหลือจากภาครัฐโดยเสียค่าใด้จ่ายในการเดินทางคนละ5,000บาทนะครับซึ่งจะจ่ายเมื่อเดินทางถึงปลายทางที่ตกลงกันไว้เท่านั้นแล้วสุดท้ายไม่ถึงครับก็เป็นเจ้าหน้าที่กองร้อยหานพันหนึ่งสองศูนย์สี่ดักจับกลุ่มตัวไวไ้ได้ก่อนโอ้โหก็ถือว่าลงทุนหนักมากนะ คือถ้าเกิดขมิไม่อดอยากจริงเนี่ยเขาไม่ลงทุนจ่ายเงิน5,000 คนละนะครับคนละ5,000ันะถือว่าเยอะมากนะครับถ้าเกิดคิดเป็นเงินไทยออกมาแล้วยิ่งคิดเป็นเงินเขมรเนี่ยมันยิ่งเยอะเข้าไปอีกซึ่งนี่ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งเครื่องการันตีว่าเขมรอดอยากจริงๆครับและผมเชื่อว่ายังมีอีกเยอะมากที่ยังอดอยากแบบนี้อยู่คือเรียกไปเท่าไหร่ถ้าเกิดข้ามมาทํางานที่ไทยได้เนี่ยเขาก็ต้องจ่ายแบบนั้นโดยมันก็ไม่ได้มีเพียงแค่นี้นะครับล่าสุดเหตุการณ์ที่2ครับก็จับชาวนาจีเรียพร้อมกับผู้นําชาวกัมพูชาเนี่ยนำเข้ามาที่ประเทศไทยของเราด้วยดูดูครับเขมรมันมึ เข้ามาในเขตแดนของไทยเราโดยก็เป็นตำบลเดียวกันเลยนะครับคือตำบลผาศึกอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสราแก้วโดยขณะที่มีการลาดตระเวนครับเจ้าหน้าที่ของไทยเราก็พบกลุ่มบุคคลต้องสงสัยเนี่ยหลบซ่อนตัวอยู่ในไร่อ้อยห่างจากแนวชายแดนเพียง90เมตรนะครับจึงเข้าตรวจสอบและก็พบว่าเป็นชาวต่างชาติรวมทั้งหมด4คนแล้วจากการสักถามออกมาครับก็ทราบว่าเป็นชาวนาจีเดีย3คนชาวกัมพูชาเนี่ยหคนซึ่งทําหน้าที่เป็นผู้นําพาเข้ามานะครับและก็รับสารภาพว่าได้รับค่าจ้างยกกระเป๋าสัมภาระเนี่ยใบ สามบาทขณะที่ชาวนาจีเดียครับก็ให้ข้อมูลว่าต้องการเดินทางไปยังสถานทูตนจีเดียที่ประเทศไทย เพื่อขอความช่วยเหลือในการเดินทางกลับประเทศโดยแต่ละคนเนี่ยต้องจ่ายค่านำพาให้กับขเขมรถึง1,000ดอลลาร์3 2 0 0 0บาทเขมรรับเงินมาแล้วลักลอบเข้าไทยเราจันไรจริงๆนะครับสำหรับขเขมรเองชาติตัวเองเนี่ยลักลอบเข้ามาไทยไม่พอนะครับยังเอาชาวต่างชาติเข้ามาไทยอีกอย่างต่อเนื่องมาปิดท้ายกันที่อีกเรื่องหนึ่งครับก็ต้องบอกเลยว่ากระแทกตาฮุนเซนอีกแล้วที่มาขอเจราจาไทยเรามีรายงานออกมาครับแบบดุ่นๆก็คือฮุนมาเนตนั้นร่อนเอกสารแสดงความยินดีอย่างสุดซึง้ง นายกอนุทินของไทยเราครับที่เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่32ของประเทศไทยอย่างเป็นทางการโดยฮู m ม n เน็ตเองก็มีการด้อนหนังสือแล้วก็บอกว่าข้าพเจ้าขอแสดงความดีดีอย่างสุดซึ้งกับการรับตําแหน่งนายกรัฐมนตรีของไทยแสดงให้เห็นถึงความเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าในความเป็นผู้นําและข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าภายใต้การน,นำอัญชาสลัดนี้ และก็เต็มเปี่ยมไปด้วยศัก,กยภาพท่านเนี่ยจะทําให้ไทยประสบความสําเร็จมากยิ่งขึ้นทั้งกัมพูชาและก็ไทยนั้นเป็นเพื่อนบ้านโดยตรงทั้งในเรื่องของภูมิศาสตร์และสมาชิกอาเซียนการอยู่ร่วมกันอย่างกลมกลืนและความเจริญรุ่งเรืองร่วมกันระหว่างทั้งสองประเทศนั้น คือความปรารถนาของประชาชนทั้งสองประเทศตัวเขาเองเนี่ยหวังเป็นอย่างยิ่งว่าความมุ่งมั่นในการสาร้างสัมพันธ์ฉันมิตรและก็ความร่วมมือดีจะทําให้มีความเจริญรุ่งเรืองต่อทั้งสองประเทศโดยจิตวิญญาณนี้เนี่ยฮุนมาเน็ตก็บอกว่าจะได้ทํางานอย่างใกล้ชิดกับท่านเพื่อฟื้นฟูความสัมพันธ์ระหว่างกัมบ,บูชากับไทยให้สู่สภาวะปกติสร้างความไว้ใจซึ่งกันและกันและเปลี่ยนพรมแดนร่วมกันสองอาณาจากักรให้เป็นพรมแดนแห่งสันติภาพเป็นการร่อนหนังสือของฮุนมาเน็ตนะครับคือเหมือนตบหัวแล้วริงงงๆนนะะครััือุเก็่่าจสสแล้้วว อห่อยเพราะว่าเปลี่ยนานายกใหม่แล้วซึ่งก่อนหน้านี้นเนี่ยมันก็มีข่าวจากทา้งฝั่ง,งกบ,บูชาที่ตีข่าวใหญ่เลยครับว่าขอไทยนั้นช่วยเหลือเจโครงการที่ตกลงกันไว้ด้วยและก็ขอฟื้นความสัมพันธ์คือเหมือนเห็นเราเป็นตัวตลกอยากคืนดีก็ขอคืนดีแบบง่ายๆฝั่งดนเราก็ต้องไม่ยอมต้องไม่ยอมอดเอาแผ่นดินของเราคืนมาให้เต็มเม็ดเต็มหน่วยก่อนจะต้องไม่คืนดีง่ายๆเราต้องแข่งไว้ก่อนซึ่งเอเมริกาตอนนี้ตกที่นั่งลำบากไปแล้วนะครับก็ไม่แปลกที่จะมาร่โอขอคืนดีเพราะเสียทั้งดินแดนเสียทั้งงานตตต่าาาางงงงๆนเศรรษฐกกิจ็พัทลลยไป้ออดมแ เอย่างต่อเนื่องหลังจากนี้เนี่ยสถานการณ์จะเงียบสงบขึ้นหรือว่าจะบรุขึ้นอีกทางท่านอนุทินเองนายกร,รัฐมนตีคนใหม่ของเราเนี่ยก็ประกาศเอาไว้เหมือนกันนะครับว่าจะไม่ยอมเสียแผ่นดินไทยเนี่ย แม้แต่1ตารางเซนติเมตรเดียวซึ่งเดี๋ยวรอรับชมติดตามกันอย่างต่อเนื่องกับสานการแนวชายแดนไทยของเรานะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแนวชายแดนของไทยเราแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดซับสไคร b ์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสําหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบาย